ผู้หญิงทุกคนนะคะมีความสวยเป็นของตัวเอง อยู่ที่ว่าเราจะดึงจุดเด่นนั้นออกมายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมดาราเขาถึงได้สวยโดดเด่นเวลาเขาออกงาน แล้ววันนี้นะคะปุ๊กลุกจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าง่ายๆ ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้ววันนี้เราจะมาแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะมาเริ่มต้นรองพื้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ สาวๆ หลายคนที่ไม่เคยรองพื้นนะคะ ขั้นตอนง่ายๆของการรองพื้น คือเราจะแต้มจุดทั้ง ห้า จุดลงบนใบหน้าค่ะ และเทคนิคการรองพื้นของปุ๊กลุกนะคะ ปุ๊กลุกจะเลือกใช้แปรงหัวตัด เพราะว่าจะทำให้หน้าของเราเนี่ยบางเบาค่ะ
Don't make me wait. You'll never know when you have a chance.
เห็นไหมคะ แค่นี้ใบหน้าของเราก็เรียบเนียนและบางเบาแล้วค่ะ เรารีบไปสู่ขั้นตอนที่สองกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สอง เราจะมาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากันค่ะ วิธีการลงคอนซีลเลอร์ที่ดีนะคะ เราจะแต้มคอนซีลเลอร์ลงบนใต้ตาและใช้นิ้วกดเบาๆค่ะ
Of the day when the sun is shining down, I hold my head up high.
แค่นี้รอยดำใต้ตาที่เหมือนแพนด้าก็หายไปในพริบตาแล้วค่ะ และเราไม่รอช้านะคะ เราไปสู่ขั้นตอนที่สามกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่สามเป็นวิธีการลงแป้งฝุ่นค่ะ
On a quest for harmony, so take
เคล็ดลับการลงแป้งฝุ่นของปุ๊กลุกนะคะ ปุ๊กลุกจะใช้แปรงนะคะ เพื่อลงแป้งฝุ่นและเคาะเบาๆเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยเกาะตัวกับแปรงนะคะ มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยบางเบาที่สุดค่ะ โอ้โห ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่สี่กันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการลงสีอายแชโดว์ที่เปลือกตาค่ะ เขาว่ากันว่านะคะ ดวงตาของผู้หญิงเนี่ยเป็นเหมือนหน้าต่างของหัวใจ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แบบนี้ต้องไปดูกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยสีสีนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนคงจะมีอยู่ที่บ้านนะคะ นั่นก็คือสีขาว สีทอง สีน้ำตาลอ่อน และสีน้ำตาลเข้มนั่นเองค่ะขั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเกลี่ยอายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มของเรานะคะ จากหางตาไปบริเวณกึ่งกลางตานะคะ เลยขอบพับตาไปนิดหน่อย หรือที่เรียกกันว่าการคัดเบ้าตานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเกลี่ยอายแชโดว์บริเวณเบ้าตานะคะให้ดู soft ลง หรือว่าที่เรียกกันว่าการ blend สีให้ดู soft ลงนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะสีที่สองสีน้ำตาลอ่อนเราจะทาลงบริเวณเปลือกตาส่วนที่เหลือที่เรายังไม่ได้ลงสีนะคะเริ่มจากหัวตามาถึงบริเวณเกือบถึงหางตานั่นเองค่ะ และสีที่สามเราจะใช้สีทองลงบริเวณหัวตาค่ะ มาถึงสีสุดท้ายกันแล้วนะคะเราจะใช้สีขาวมุกนะคะลงบริเวณมุมตานะคะไปจนถึงกึ่งกลางตาล่างค่ะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสำหรับดวงตานะคะสาวๆอย่าลืมที่จะเขียนขอบตาล่างและกรีดอายไลเนอร์เพื่อให้ตาของเรากลมและโตขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ห้าเราจะมาสู่ขั้นตอนการเขียนคิ้วนั่นเองนะคะหยิบดินสอเขียนคิ้วของคุณที่บ้านมาเลยค่ะ สาวๆอย่าลืมปัดขนคิ้วให้ได้รูปทรงก่อนเขียนคิ้วค่ะ จากนั้นใช้ดินสอเขียนคิ้วเขียนจากหัวคิ้วไปหางคิ้วโดยเทคนิคง่ายๆนะคะคือการสร้างโครงคิ้วขึ้นมาก่อน สุดท้ายใช้มาสคาร่าปัดขนคิ้วเพื่อจัดรูปทรงคิ้วค่ะ สาวๆที่บ้านสวยกันหรือยังคะเราจะมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือขั้นตอนการทาปากนั่นเองค่ะถ้านึกถึงสีปากของปุ๊กลุกทุกคนนึกถึงสีปากสีแดงใช่ไหมล่ะคะวันนี้นะคะปุ๊กลุกก็เลยจะมาทาปากสีแดงค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะสาวๆทุกๆคนนะคะอย่าลืมที่จะปัดแก้มแล้วก็ shading เพื่อให้หน้าเราเนี่ยเรียวเล็กค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้สาวๆทุกคนก็พร้อมที่จะออกงานแล้วใช่ไหมล่ะคะ ขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้ารับรองว่าเด็ดจริงๆค่ะ